สวัสดีครับ งานประจำของผมเป็นงานที่ทำให้ได้ใช้เวลาอยู่กับกับบ้านป่า ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เสียงของสายน้ำที่ไหลลงมาจากลำธารน้ำตก สายลมของป่าที่กำลังซึมซับ สายฝนที่กำลังกระเซ็นกระสายผ่านสายลมในยามบ่ายที่เต็มไปด้วยความเรียบง่ายและความสงบมันคือชีวิตที่ผมกำลังรู้สึกว่าเรากำลังเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติอยู่กับตัวเองอย่างมีความกลมกลืน มีเป้าหมายว่าเราจะต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขหรือมีความสมดุลในโลกใบนี้ ไม่ไปเปรียบเทียบ ไม่ไปด้อยค่าตัวเอง หรือสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองต้องติดกับอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง จนทำให้เราสูญเสียโอกาสดีๆของชีวิตไปอย่างไม่ได้ตั้งใจ ชีวิตคือสิ่งที่มหัศจรรย์ และความมหัศจรรย์ของชีวิตคือการได้ใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีและมีความสุขทุกๆลมหายใจ นี่คือความรู้สึกที่ผมกำลังอยู่กับบ้านป่าอยู่กับธรรมชาติที่เต็มไปด้วยสายน้ำเต็มไปด้วยความชุ่มฉ่ำของชีวิต ที่เราได้รู้ว่าเรากำลังสัมผัสกับทุกๆช่วงเวลาของการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความหมายและมีคุณค่าด้วยตัวของเราเองอย่างแท้จริง